บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร รู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นได้เจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย ฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ แต่เติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีแต่ความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้และนานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉันมีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ฟ้าไม่เคยจะเป็นเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป คงตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ ทำให้ประทับใจทุกที เธอรู้วิธี อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีได้รัก มันมีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ แต่เติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีแต่ความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้และนานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขออภัยนะคะร้องผิดนิดนึงค่ะเพราะว่าตื่นเต้นค่ะไม่เคยมี stage วันเกิดมาก่อน ท่อนสุดท้ายทุกคนช่วยหนูร้องด้วยนะคะ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ แต่เติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีแต่ความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ โอ้ แต่จากนี้และนานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธ ยิ่งได้รู้จัก รักเธอหมดใจ ขอบคุณค่ะ ก็ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ก็ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่มี Birthday Stage แล้วก็เป็นปีแรกของหนูด้วย ยังไงก็ ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตื่นเต้นมาก เดี๋ยว ขอมอบ stage นี้นะคะ ให้กับพี่นานะต่อค่ะ